สวัสดีค่ะ มาพบกับน้ำหวานนะคะ แห่งรถบ้านสมชายนะคะ วันนี้นะคะน้ำหวานขอมาแนะนำตัวนี้เลยนะคะ Toyota ALTIS นะคะ 1.6G นะคะ เป็นรถปี 2018 นะคะ ไมล์อยู่ที่แสนกว่านะคะลูกค้า ตัวนี้นะคะถือว่าเป็นรถยอดนิยมมากๆนะคะ ในทุกอาชีพนะคะ สามารถที่จะออกรถได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายนะคะข้าราชการได้หมดทุกอาชีพนะคะเพียงแต่กินกลางมาหาเรานะคะที่ 099-358-1149 เซลล์น้ำหวานยินดีคำปรึกษาค่ะ สำหรับรถตัวนี้นะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ รถเดิมๆไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะคะ เราการันตีให้เลยนะคะ เอกสารที่ใช้นะคะลูกค้าไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะเพียงแต่มีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง6เดือน แล้วก็สลิปการทำงานหรือใบรับรองเงินเดือนแค่นี้ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในรถกันนิดนึงนะคะลูกค้า รถตัวนี้นะคะเบาะนะคะสภาพภายในนะคะ จะเป็นเบาะหนังจากของโรงงานเขาเลยนะคะเบาะเดิมๆเลยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีหน้าจอปรับเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น volume นะคะ volume ปรับเสียงนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ วิทยุ AM นะคะ ได้หมดนะคะ ตัวนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ทุกคน สามารถที่จะ เป็นเจ้าของได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทุกอาชีพ ค้าขายนี่ค่ะ เดี๋ยวขอดูเบาะหลังนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ สภาพภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ สีขาวนวลแบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างสะอาดแล้วก็ใหม่มากเลยนะคะลูกค้านั่งแล้วรู้สึกสบายมากเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าเห็นไหมคะว่า สามารถบรรจุคนได้ประมาณ5คนถึง6คนนะคะในที่นั่งด้านหลังนะคะ สีสวยมากสะอาดมากนะคะ ลูกค้า ระบบตรงนี้นะคะ เป็นที่ชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสียบ USB ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ สักครู่นะคะลูกค้า ก็มีฝนตกแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีรถขับนะคะ สามารถที่จะสอบถามได้นะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ อาจจะเงียบหายไป ขอเปิดให้ดูในส่วนของ เครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ตรงนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าเป็น VVTi นะคะ แบรนด์ toyota นะคะ ตรงนี้นะคะ ระบบสภาพเดิมๆนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคา 479,000 บาทนะคะ ส่งอยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทเท่านั้นโทรมาสอบถามได้นะคะที่ 099-358-149 เซลล์น้ำหวานค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะฝนจะตกพบกันใหม่คราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ